วันนี้มาพบกับนัทที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France นะคะ วันนี้จะพามาทำไส้กรอกนะคะ ที่ฝรั่งเศสเวลาเราอยากทำเนี่ย เราไปซื้อไส้ได้ที่ไหน เราไปซื้อไส้ได้ตามร้านเอเชียนะคะ ร้านเอเชีย ร้านคลองแฟร์หรือว่าเลอแคร์คาฟูก็ไปถามเขาได้เลยนะคะ ว่ามี Boyaux หรือเปล่า Boyaux de porc นะคะ BOYAUX นะคะ Boyaux นะคะ ไปถามเขาเขาจะรู้จักนะคะ บางร้านอาจจะไม่มีแต่ว่าให้เราสั่งแล้วก็มาเอาทีหลังได้ เขาจะเตรียมไว้ให้ แล้วคราวนี้เรื่องของการยัดไส้กรอกนี่ทำยังไงนะคะ สมัยนัดมาแรกๆนัดก็ใช้ฝาขวดน้ำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยัดยัดยัดด้วยมือนะคะ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่มาช่วงหลังนี้ก็ง่ายขึ้นนะคะ นัดใช้เครื่องบดหมูนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ในรูปนะคะ เป็นแบบนี้เป็นเครื่องบดหมูและนี้จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการยัดไส้กรอกด้วยนะคะ ตามแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์มาใส่เข้าไปนะคะ สักครู่นะคะ นี่ ต้องอันนี้นะคะ อันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปนะคะ ถ้าหากเราจะบดหมูนะคะ ถ้าหากเราจะบดหมูเราก็ปิดด้วยตัวนี้นะคะ แต่เมื่อเราไม่ได้ใช้ในการบดหมู เราเปลี่ยนเป็นใช้เพื่อที่จะทำไส้กรอกนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นฝาแล้วก็ตัวนี้แทนนะคะ ให้เสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด แล้วด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็ใส่นี่ลงไปนะคะ และแล้วพอเราผสมหมูกับเส้นกับกระเทียมแล้วก็ข้าวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาไส้มาใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาหมูทั้งหมดเนี่ยที่ผสมแล้วมาวางไว้ข้างบน แล้วก็เปิดสวิตช์นะคะ ให้ทำงาน แล้วหมูก็จะไหลออกมาช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ นี่คือเนื้อหมูติดมันนะคะ ที่บดมาแล้วนะซื้อแบบหมูติดมันบดมาแล้วจากที่ห้าง แล้วก็โขลกกระเทียมใส่ลงไปผสมวุ้นเส้น แล้วก็ผักสีเขียวๆนี่คือ persil นะคะของฝรั่ง ตัดใส่ฝอยๆลงไปนะคะ เพื่อให้มีความหอมนะคะ จากนั้นก็หุงข้าวนะคะ ข้าวสุกเอาข้าวร้อนใส่ แต่ละคนแต่ละสูตรก็อาจจะต่างกันนะคะ ของพวกเราใส่ข้าวร้อนเพื่อที่จะให้เปรี้ยวง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ผสมใส่เกลือใส่ซอสนิดหน่อย รสชาติตามชอบนะคะ เมื่อผสมหมูข้าววุ้นเส้นปรุงรสเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เตรียมยัดไส้นะคะภาพที่เห็นคือไส้หมูค่ะ
แบบป้าฉันไม่มีหมูสามชั้นข้างนอก
แช่น้ำไว้ประมาณ 30 นาที จากนั้นก็เอาไส้หมูเนี่ยมาใส่ตรงปลายท่อของเครื่องยัดไส้กรอกค่ะ ทำเหมือนในรูปนะคะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนสุดความยาวของไส้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มยัดไส้กรอกนะคะ เอาหมูที่หมักใส่ลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดให้เครื่องทำงานนะคะ หมูก็จะค่อยๆไหลลงมาไหลลงมานะคะ ดังที่เห็นในรูปนะคะ หากเราไม่จับไม่ช่วยดึงเนี่ย ไส้กรอกก็จะแน่นนะคะ ค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นคนนึงเอาหมูใส่ไว้ข้างบน แล้วอีกคนนึงจับไส้ให้ค่อยๆไหลลงไปข้างล่างเนี่ย น่าจะดีกว่า จะทำให้ไส้ไม่แน่นแล้วก็ไม่แตกนะคะ คือถ้าปล่อยทำเองคนเดียวแล้วปล่อยให้มันไหลเองเนี่ย มันจะแน่นเกินไปค่ะ เมื่อยัดเสร็จก็มัดด้วยเชือก แล้วก็เอามาตากสักคืนนึงนะคะ ให้ได้ความเปรี้ยวตามที่ชอบค่ะ จากนั้นก็มาทอดรับประทานค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับนัทเนี่ย ยากก็คือทำยังไงให้ผสมออกมาแล้วอร่อยนะคะ ใครทำอร่อยส่งมาให้ชิมบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ